สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นะคะเฮาก็สิพากันไปตัดพันธุ์มันนะคะ นี่ก็กำลังเดินทางเนาะค่ะนี่จ้า เขาให้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นพันธุ์มันที่แบบว่าเฮาซื้อนะคะอันนี้ไร่ละ 3,000 นะคะ ปีนี้คือแพงค่ะค่าลำมัน ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ แต่ว่าดีนะคะ มื้อนี้แบบมีป่ายางอยู่มีฮ่มอยู่เพราะว่ามื้อนี้แดดแฮงอีหลีจ้านี่จ้าตรงนี้ก็เป็นเขาเจ้าตัดไปแล้วนะคะอันนี้แบ่งกันนะคะ
ตอนนี้ก็
นี่ค่ะนี่ฝั่งของเฮานะคะ อันนี้แม่ก็กำลังตัดนะจ๊ะ เบิ่งแสงสว่างจากท้องฟ้าจ้าแบบแดดแฮงอีหลีจ้าร้อนคักเดะแบบ อันนี้ก็พักเซาเมื่อยเด้อค่ะ แบบ โอ๊ยพี่น้องแบบร้อนคักร้อนแน่ร้อนอ้าวแหมค่ะ แบบบ่มีลมใบไม้บ่ติงจักใบจ้า อันนี้เราก็เตรียมตัวลงมืออีกนะคะนี่ อันนี้ก็คือส่วนที่เราตัดแล้วนะคะ ตัดได้ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ นี่ก็เดินไปเลยจ้า แบบ แดดมากแสงสว่างจากท้องฟ้าคือแบบอยากถามพระอาทิตย์ว่า รับน้ำแข็งใสจักถ้วยไหมคะ คุณพระอาทิตย์คะนี่ แม่ก็กำลังตัดนะคะก็ตัดเรียงไว้ตัดไปกองเป็นกองไว้ มื้ออื่นก็จั่งเอารถมาแก่เนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็พันธุ์มันอีบงนะจ๊ะ มาซื้อตั้งไกลเลยจ้า
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ กลับบ้านได้จ้ะ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ้านสวน2ณัฐด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ